สวัสดีครับชิ้นชวนกินครับตอนนี้ เราอยู่กันที่ถนน เทิดไทยนะครับปากซอยเทิดไทย 70 ตรงข้าม สวนอาหารสวนข่อยเดินแต่ฟานเดินอยู่ก็จะมากินข้าวแกงชื่อร้านข้าวแกงราชพฤกษ์เดี๋ยวลองไปเข้าไปชิมกันครับว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยแค่ไหนครับ
ไม่ต้องใส่ช้อนจ้ะบ่า
มีอะไรอะ ขาหมู แกงจืด
ของน้องทานนี่ป่ะจ๊ะของทานนี่นะ
ไก่พะโล้แกงเขียวหวาน
เก้า
นี่อะไรเนี่ย
ตรงกลาง
ปลา
นี่อะไร ขอบคุณนะ
ออกมาปลาเนี่ย ใช่ไหม
ราดอะไรดีคะ
สตอนี่ผัดอะไรครับพี่
ไก่ค่ะ
เอาไก่ติดกระดูกไหมครับ
ไม่ค่ะเนื้อไก่ เนื้อไก่
เอาสตอ
ไปแล้ว จ้ะ
กับ ปลา
ของน้อง
ปลาเนี่ยครับ
เอาอะไรเพิ่มไหม
ปลาเนี่ยครับ
130จ้ะ
นี่ปลาใช่ไหมครับ
จ้ะปลากระพง
ปลา ครับผม
นี่ค่ะ
ครับผม ครับ ผัดสตอกับ ปลากระพง เปรี้ยวหวานครับ
สี่อะไร
อะไรก็ได้
สั่งให้
ไม่นั่งนี่เหรอนั่งนี่ไหม
มันแดดก็
นั่งมุม ไม่เป็นไรนั่ง
มันแดดไงเลยนั่ง
ปลา สั่งเลย ครับสตอผัดกะ เนื้อไก่ แล้วก็ปลาน่าจะปลาแบบผัดออกเปรี้ยวหวานหวานหวาน ร้านนี้
แท็กซี่ขวดหนึ่ง
นี่ครับรายการ ข้าวราด1อย่าง30ข้าวราด2อย่าง40 แล้ว นะครับ
น้ำแข็งได้หรือยังคะ
อร่อยอ่ะ นะรสชาติปลา สตอก็อร่อยรสชาติใช้ได้ แต่เหมือนแบบ ตักกลับไม่ค่อยสมดุลกับข้าวเท่าไหร่ กลับแต่น้อยนิดนึงแต่ก็โอเคอะครับ ปลาเขา เป็นปลากระพง อร่อยใช้ได้เลย
มาสิ ไปไหน แถมดู วิ่งไปไหน
เห็น ป้ายชื่อร้านชื่อ ข้าวแกงราชพฤกษ์ครับ ครับป้าย แต่ว่าร้านนี้อยู่ตรง ถนน
สวนไฟ
เทิดไทย ตรงข้ามอยู่ตรงข้าม สวนอาหารสวนข่อยไก่อบฟางเดิมครับ ทางที่จะไปจากที่มาจาก แยก ทรัพย์สินที่จะตรงไปผ่านไปทางวัดลังบัวไปทางวัดลังแก้วเป็นสายในอะครับ ผ่านไปทางวัดโคนอนแต่ร้านนี้อยู่ตรงข้าม สวนอาหารสวนข่อย ครับเปิดได้ ไม่นาน รสชาติจะได้ จะเอาใส่ถุงไปกินเที่ยงไหม
เอาอะไร
เอาติดไปไหมได้แต่
แม่เอาผ้ากันแดดลงหน่อย ไม่เป็นไรค่ะมันกินข้าวไม่เช้า ไม่กลัว ไม่กลัวไม่ฟัง ไม่ใช่โทรศัพท์เรามัน นี่เอาลูกค้ามา
โทษครับไอ้ร้านนี้ชื่อร้านข้าวแกงราชพฤกษ์อะไรนี้ใช่ไหมครับครับ ใช่ครับชื่อข้าวแกงราชพฤกษ์
จ้ะ
อ๋อ
ก็มี
ครับโอเคครับหิวแล้วเดี๋ยวไป จ่ายตังค์กันดูว่าราคาเท่าไหร่ครับ ครับเก็บตังค์ด้วยครับ สองอย่างสองจานครับ
90 บาทจ้ะรวมน้ำด้วย
90 บาทเท่ากับสองอย่างสองจานจานละ
จานละ
45 บาท
40 บาทค่ะ
40 บาท
แล้วก็เป๊ปซี่ขวด
อ๋อมีโค้กมีเป๊ปซี่เท่ากับสองอย่างสองจานจานละ40 บาทครับ เอาสตอ ใส่ถุงหนึ่งถุง ร้านนี้แต่ก่อนนี่ขายอยู่ที่ไหนครับ
ที่เหรอที่อยู่ถนนกัลปพฤกษ์
อืม กาลประพฤกษ์อ๋อถึงชื่อข้าวแกงราชพฤกษ์อะไรนี้ป่ะ
อ่า ใช่ โอ้ยที่ขายก็ยังไม่ทำถนน แล้วตอนหลัง
อ๋อ
เขาทำถนนแล้วก็ มันมีไปเส้นนู้นมันไปใช้ชื่อ
ละ
เดียวกับร้านพี่แต่ไม่ใช่คนละเจ้า
ละ อ๋อ แต่ตรงนี้เพิ่งมาเปิดไม่นานนะครับ
ประมาณ4-5 เดือนแหละค่ะ
อืม
อย่างเดียวเหรอคะ
นี่ปลาอะไรครับพี่
ปลาเก๋าค่ะ
ปลาเขาเหรอใส่ไงอะ
ปลาเก๋าตัวละ60
น้องจ้า
เอาอันนี้ดีกว่าผมว่านะเอาให้มันกินมากินมากินนะเอาน้ำหวานหวานไปด้วยเขาเรียกอะไรครับเอาเมนูนี้
ปลาสามรสค่ะปลากระพงสามรส
ปลากระพงสามรสครับ
ไม่ใส่เลยแล้วก็จะกินกับน้ำพริก
ใส่ถุงไปด้วย
ขอมะนาวลูกนึง
เท่ากับใส่ถุงถุงเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นผัดสตอปลากระพงนี่ถุงละ50ค่ะ
ครับผมสตอ50 บาทปลากระพง50 บาท แล้วก็ อ่า
ไอ้นั่น 90 บาท
อันนั้น90 บาท สองอย่าง สองจานจานละ40 บาทมีเป๊ปซี่ด้วยครับ โอเคครับ ร้านข้าวแกง Ratchaphruek ฝากกด Subscribe ด้วยครับ ชิ้นชวนกินสวัสดีครับ